สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญคะ
สวัสดีครับน้องหมิว
วันนี้วันอังคารนะคะ จะมีการประชุมครม.รายการเราจับตาเรื่องอะไรดี
วันอังคารสีชมพูนะ
วันนี้ <laughs> ใส่สีดำ
วันเกิดเขานะใส่สีดำ
ไม่ได้คิดขนาดนั้น ไม่ได้คิดขนาดนั้น
โอ้ไม่ได้คิดลึก พี่คิดลึก
วันเกิดใครท่านผู้ชมไปหาคำตอบเอาเอง
วันเกิดใครก็ไม่บอกอยู่นู่นแหละเขมรนู่น
ค่ะ
นะฮะ ไปไม่เป็นเลยทีนี้
เราจะจับตาเรื่องอะไรดีวันนี้
ก็ยังคงอยู่ในบริบทของ ไทยกัมพูชาในมิติต่างๆนะฮะวันที่2ของการประชุม
ค่ะ
GBC แต่เป็นระดับเจ้าหน้าที่ก่อนนะวันที่7อยู่เป็นไฮไลท์
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในบริบทต่างๆการสู้รบเป็นยังไงแนวโน้มสถานการณ์เป็นยังไงสงครามสื่อการทูตระหว่างประเทศเป็นอย่างไรวันนี้เราจะมาเติมเต็มมองกันให้มัน รอบด้านสักหน่อยนะฮะ
ค่ะตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจคือสงครามเนี่ยหยุดยิงแล้วแต่ว่าการต่อสู้ในมิติข้อมูลข่าวสารเราเดินตามหลังกัมพูชาหรือเปล่านะคะวิเคราะห์เรื่องนี้กับอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองนะคะอดีตสมาชิกวุฒิสภาอดีตสื่อมวลชนอาวุโสนะคะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ ครับ ก็อาจารย์เจิมศักดิ์เองก็ทำสื่อมาเยอะเป็นประธานกรรมการนโยบายไทย PBS ด้วยอดีตนะครับวันนี้มอง รอบด้านแล้วเนี่ยนะสงครามข่าวสารไทยกัมพูชาเนี่ยอาจารย์เจิมศักดิ์จะมีอะไรเติมเต็มไหมครับประเมินยังไงตอนนี้
ผมมีอะไรเยอะเลยที่จะพูดกับคุณในเรื่องนี้
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่าวันเกิดใคร คุณลองบอกได้ไหม
ก็
ว่าเป็นวันเกิดใคร
วันเกิดของวุ้นเส้นนะฮะหวยเซ็งอะไรเนี่ยวุ้นเส้นโทษ
ฮุนเซนอายุ 73ปีค่ะอาจารย์
นะฮะ 73 ปีเหรอ
73
นี่แหละครับสิ่งที่คุณพูดเนี่ยก็เป็นสงครามข่าวสารอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ยังไงคะอาจารย์
ผมก็เลยอยากจะตั้งข้อสังเกต เดี๋ยวคุณลองคิดดูว่ามันเกี่ยวข้องกับสงครามข่าวสารหรือไม่ที่คุณพูดถึงว่าวันนี้เป็นวันเกิดของฮุนเซน อายุ70เท่าไหร่นะครับ
73ค่ะ
73 ปี คือ ผมชอบที่คุณใช้คำว่าเป็นเรื่องสงครามข่าวสารมันไม่ใช่เป็นเรื่องสงครามสู้รบอย่างเดียว เพราะโลกสมัยนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสงครามข่าวสารซึ่งสำคัญมาก และถ้าให้ผมประเมินซะก่อนว่า ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ย การทำงานของประเทศไทยเทียบกับกัมพูชาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวจะมาถึงในตอนสุดท้ายว่าถ้าอย่างนั้น ประเทศไทยควรคิดอะไรและควรจะพัฒนาไปทางไหน เราต้องมาหาปัญหาซะก่อน
ครับ
สองท่านเห็นด้วยกับผมไหมว่าที่ผ่านมากัมพูชาเป็นวางอเจนดาตลอด
ครับ
วางอเจนดาแปลว่าวางวาระของสงครามข่าวสารตลอด และไทยก็จะวิ่งตามแก้ตลอด อันนี้ผมคิดว่าเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุด ใครก็ตามเป็นคนวางประเด็นข่าว ใครก็ตามเป็นคนวางประเด็นที่ทำให้คนสนใจ คนนั้นชนะเพราะเขาเป็นการคิดล่วงหน้าและเขาวางไว้โดยตลอด
ครับ
ประเดี๋ยวจะกลับมาว่าเขาวางอย่างไรประเดี๋ยวค่อยว่ากัน ประการที่สองภาพของเราเนี่ยที่เราทำสงครามข่าวสาร เราเน้นเรื่องการอธิบาย เราเน้นเรื่องการแก้ต่าง และเราก็มักจะบอกว่า เราอาศัยความจริง ความจริงต้องช้าหน่อย เราเร็วก็อาจจะผิดพลาดก็เป็นความแก้ตัวที่น่าฟัง แต่ว่าคำแก้ตัวดังกล่าวเนี่ยเราทำได้ไหมว่าเราทำความจริงให้กระจ่าง และรวดเร็วด้วย
อืม
เราต้องต่อสู้ทั้งความจริง และต่อสู้ทั้งความรวดเร็วให้คนได้ข้อมูลอย่างรวดเร็วด้วย ถามว่าทำได้ไหม
ครับ
ผมคิดว่าทำได้
อืม
และถ้าทำแล้ว คุณต้องแยกต่อว่าที่เน้นอธิบายและเน้นแก้ต่างเนี่ย เราเน้นอธิบายและแก้ต่างในประเทศหรือว่าเราเน้นเรื่องต่างประเทศ
อืม
คุณสำราญกับอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
น้องหมิวน้องหมิว
ฟัง น้องหมิว
ค่ะ
คุณประเมินว่าเราเน้นในประเทศหรือต่างประเทศ
ก็หนักไปทางในประเทศ
หรือไม่ได้เน้นทั้งคู่เลย หนักไปทางในประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ช้าไม่ทันการด้วย
ใช่ค่ะอาจารย์
แล้วต่างประเทศก็ดู ไม่ทันการทั้งสิ้นถูกเขาลีดตลอด คุณจะเห็นได้ว่าเราไม่ประสานสงครามข่าวสาร ทัพบกว่าไปทีหนึ่งกระทรวงการต่างประเทศว่าอีกทีหนึ่ง
อืมอืม
กระทรวงพัฒนาสังคม รัฐมนตรีชื่ออะไรนะครับลูกคุณบรรหาร
คุณวราวุธค่ะ
วรวุฒิ
วราวุธศิลปอาชา
ก็ออกมาพูดภาษาอังกฤษแล้วก็ออกมา เล่นงานกัมพูชา ว่าไปอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
ประธานวุฒิสภาของไทย วิ่งไล่ประธานวุฒิสภาของกัมพูชา
อืม
ประธานวุฒิสภากัมพูชาอาศัยว่าจะมีการประชุมประธานวุฒิสภาสตรี30กว่าชาติ เขาเนี่ยวางอเจนดาล่วงหน้าเลยว่าเมื่อเกิดเหตุเขาจะเอาอะไรไปพูดในที่ประชุมของประธานวุฒิสภา เขาก็ถึงกับร้องห่มร้องไห้ออกมา แต่ของไทยทำไงครับ วิ่งตามออกแถลงการโดยคุณวันนอ
อ่า
แล้วก็ ออกมาประณามว่าโกหกไม่เป็นความจริง
ค่ะ
ตกลงคุณคิดว่าใครจะได้ผลกว่ากันครับการวางอเจนดาอย่างนี้ที่เขาวางวาระตลอดและคุณก็ตามแก้ตลอด
อืมครับ
ขณะเดียวกัน พอเกิดการปะทะได้วันเดียว เขาส่งหนังสือถึง UNSC
ค่ะ
ก็คือ คณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติ ให้พิจารณาเรื่องนี้เป็นการด่วน เราก็วิ่งตามแก้เอาท่านทูตที่อยู่ใน UN มาแก้
อืม
คุณสังเกตดูไหมว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของไทย ไปที่นิวยอร์กในขณะนั้นไปการประชุมเรื่องอื่น ยังไม่ได้เข้าไปร่วมประชุมในเรื่องนี้เลย รัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ แต่ภูมิธรรมเรียกตัวกลับประเทศไทย ตกลงมันอะไรกันครับ
ครับ
สงครามข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับ UN เราก็ทำไม่ได้ดี
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับ ถามว่าเพราะฉะนั้นเราขาดอะไร ผมคิดว่าเราขาดความเป็นผู้นำ ในยามศึกสงครามในเรื่องการทำสงคราม
ค่ะ
โชคดีที่ทหารเนี่ยเขาทำสงครามในการสู้รบ
ครับ
และเขาไม่ยอมให้สั่ง แล้วก็ แต่ว่าสงครามข่าวสารของเราค่อนข้างจะอ่อนแอใช่ไหมครับ
ครับ
เรามีนายกรัฐมนตรีที่เหมือนเป็ดง่อย และ นายกรัฐมนตรีของเราก็ดันไปพูดกับศัตรูอีกว่าทหารเนี่ยมันเป็นพวก ของฝ่ายตรงข้ามหมดเลย ก็ไปเอาใจ ศัตรู ซึ่งไม่รู้อีโนอีเนไม่รู้ว่าเขาวางแผนอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นกระบวนการที่เขาวางอเจนดาวางวาระให้เราวิ่งตามตลอด ยังไปกระดอกกระแดก จะใช้คำและนี้ก็ได้แต่ว่าไม่อยากจะใช้
ครับ ตอนหลังอาจารย์เจิมศักดิ์คิดว่า
ไปอ่อนอ้อน
ถามโทษอาจารย์ตอนหลังนี่เขาพยายามปรับตัวให้เร็วขึ้นนิดหนึ่งแล้วนะอาจารย์ก็ยังรู้สึกไม่ได้ดั่งใจใช่ไหมประมาณว่า
โอ้ยังไม่ได้หรอกครับ
เหรอฮะ
คุณดูสิครับปรับตัวให้เร็วขึ้นแต่ว่าคุณภูมิธรรมเนี่ย มีความมั่นใจมี confidence หรือจ๋อง คุณยามสงครามเนี่ยมันต้ององอาจสร้างความมั่นใจให้กับนักรบสร้างความมั่นใจให้คนในประเทศและสร้างความมั่นใจให้กับต่างประเทศ
ค่ะ
ครับ
คุณเห็นไหมตามหมดเลย ไม่ว่า เขาพาสื่อมวลชนพา ทูตทหารผู้ช่วยทูตทหารไปดูเขตกัมพูชาเราจัด2 วันถัดมามันจัดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะแย่งหน้าสื่อ ถ้าคุณติดตามดูสื่อต่างประเทศ
ค่ะ
ก็เลยเจาะ2 ช่องเอาสื่อเขาก็สำนักข่าวต่างประเทศก็ส่งคนมาอยู่ประเทศไทย
ครับ
ที่ไปดูชายแดนแล้วส่งอีกคนหนึ่งไปอยู่ที่ชายแดนของกัมพูชาอีกฝั่งหนึ่งแล้วเวลาที่เขามีอยู่จำกัด เช่น3 นาทีข่าวเรื่องนี้ก็เลยถูกแย่งไปครึ่งหนึ่ง คุณลองคิดดูนะครับเราวิ่งตามตลอดเราไม่เคยอ่านเกมในเรื่องพวกนี้อันนี้คือหัวใจใหญ่ก็คือเราไม่วางอเจนดาของสงคราม
ครับ ครับ
เราไม่มองว่าเป็นสงครามด้วยเรามองเพียงแค่ เราแถลงข้อเท็จจริงตามแก้ช้าดีกว่าที่ผิดพลาดแล้วก็ไปบอกว่าเห็นไหม คุณมารียังพูดกลับไปกลับมาผิดพลาด แต่เราทำไมไม่ทำทั้งสองอย่างให้ได้
อืม
คุณลองดูนะครับถ้าเราไม่วิ่งตาม หนึ่งตอนที่เขาเอาร้านค้า และค่อยๆที่มาอยู่แถวปราสาททั้งหลาย กัมพูชาเนี่ยฉลาดมากค่อยๆกระทืบเอาศอก ส่งมาร้านค้าขายของนักท่องเที่ยว เราก็ประท้วงแล้วเราก็ปล่อยไว้ เขาก็เอาคนมาอยู่ด้วยพอมีร้านค้า อีกแห่งหนึ่งทำเป็นวัดแล้วเอาพระ ซึ่งคนกล้ามโตๆเลยแต่งตัวโกนหัวเป็นพระมาอยู่ เราก็ ปล่อยไว้แล้วเราก็ประท้วงเฉยๆคุณเราประท้วง500 600 ครั้งปล่อยให้เขาลุกไปเรื่อยๆคุณมองเห็นไหมว่าเขาวางหมากตลอด
ครับ
เขามาร้องเพลงชาติกัมพูชา เขาพานักท่องเที่ยวมาเป็นคันรถขึ้นมา แล้วก็ถัดมาก็เกิดเหตุ มาทำคูเรต สนามเพลาะ แล้ววางระเบิด จนเกิดเหตุทั้งหมดเขาเป็นคนลีดเราตลอดเวลา
คือสุดท้ายต้องโทษ
เพราะ
การเมืองเป็นหลักใช่ไหมอาจารย์ถ้าฟังดูแล้วเนี่ย
ผมคิดว่าข้าราชการประจำเนี่ย
เลยฮะ
เขา ถ้าพูดกันนะครับการเมืองเนี่ยตามไม่ทันข้าราชการประจำแล้วข้าราชการประจำก็ไม่กล้าที่จะลุกไปข้างหน้า
ก็รวมแล้ว
ทหารเนี่ยเขาไม่ยอม
ก็การเมืองอยู่ดีแหละ
แต่ ก็โทษการเมืองแล้วครับถ้าพูดกันตรงๆผมเชื่อว่าข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเขาพอจะเป็นงาน แต่การเมืองเนี่ยมันไม่เป็นงานถ้าพูดกันตรงๆและ ยังหวังที่จะประนีประนอมมันยังหวังที่จะมีผลประโยชน์ร่วม ใต้โต๊ะบนโต๊ะ มันมีอะไรที่ดึงไว้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่รู้จักในการวางอเจนดาหรือวางวาระและวิ่งตามคนอื่นครับ
สมมติในนาทีนี้อาจารย์เจิมศักดิ์คิดว่าคุณจะวางวาระอะไรสักเรื่องหนึ่งหรือในนาทีนี้เราจะชี้แจงอะไรกับชาวโลกมากที่สุดในบรรดาสงครามข่าวสารนี้
ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการต่างประเทศ
ครับ
ผมตอบคุณไม่ได้
อืม
แต่ผมตอบได้ในหลักการ
ครับ
ว่าในสภาวะเช่นนี้ คุณจะต้องเล่นงานกัมพูชาเช่น
อืม
นี่พูดอย่างคนไม่เชี่ยวชาญนะ
ครับครับ
เช่น การกระทำทั้งหมดนี้เป็นอาชญากรรมสงคราม
อืม
โดยฮุนเซนและฮุนมาเน็ต
คือต้องฟ้อง
คุณนำเรื่องเข้าสู่
ใช่ใช่
ศาล ICC International Criminal Court
ค่ะ
ให้เขาต้องตามแก้บ้างไม่ใช่ว่าคุณปล่อยเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อืมอืม ใช่ใช่
ต้องฟ้อง
คุณต้องบุกเรื่องอื่น ไม่ใช่เพียงแค่พาทูตไปครั้งเดียวคุณต้องบุกต่อ
อืม
ในเรื่องพวกนี้ คุณลองดูมันบุกมาว่า พอทหารเขาเรายิงเขาเสียชีวิตหรือเขาบาดเจ็บ ดันจะส่งตัวเข้ามารักษาในประเทศไทยอาชญากรรมนี่มันก็ลุกวางอเจนดาต่อให้ต่างประเทศมองว่าโอ้ประเทศไทยใจดำเหลือเกินไม่รักษาให้ เห็นไหมครับ ผมเห็นเราลุกเมื่อวานนี้ค่อนข้างดีคือโดยกองทัพ
ครับ
ก็คือบอกว่าให้มาเก็บศพทหารซะอย่าปล่อยให้มันเน่า
เออ
เพราะทหารเนี่ย
อ่า
จะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน เรายังมองเห็นเลยว่าคุณเนี่ยปล่อยให้ศพเน่าและจะเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมและโรคระบาด
อืม
ผมเห็นว่าหมากนี้เริ่มลุก
อ่า
แต่คุณอย่าลุกในประเทศไทยสิครับตรงนี้ กระทรวงการต่างประเทศขยายผลเลย
อืม
รัฐบาลขยายผลเลยและไปเรื่องอนามัยโลกกรม
ครับ
คุณต้องไปแล้ว
อืม
ที่ทำให้นี่ผมพูดอย่างคนชาวบ้านนะผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการต่างประเทศนะ
ครับครับ
คุณสำราญมองเห็นไหมครับ
ผมที่อาจารย์พูดมาเนี่ยผมว่าทั้ง
ทีนี้เขาต้อง
เราทั้งสองคนเห็นด้วยนะทั้งสองเรื่องอาชญากรรมสงครามหรือแม้กระทั่งเรื่องเนี่ยเรื่องศพทหารเนี่ยนะ
ค่ะ
โดนใจนะอาจารย์เรื่องนี้นี่
ใช่ครับ และคุณก็ขุดต่อเลยสิครับว่า เขมรเนี่ยมันไม่ค่อยนึกถึงเรื่องสิทธิมนุษยชน
อืม
และในอดีตเคยทำอย่างไรเรื่องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันโดนมาแล้ว และกัมพูชาและฮุนเซนเนี่ยที่เป็นวันเกิดวันนี้ในอดีตก็คือเขมรแดงที่จัดการฆ่าคนไปเท่าไหร่ คุณสาวกลับไปให้เห็นทั้งหมดเลย
ครับ
มันก็จะทำให้คนต่างชาติตาโตขึ้นสว่างขึ้นว่าเอ้ยประเทศกัมพูชามันเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
และคุณก็ไปเหยียบแผลต่อสิครับว่า กัมพูชาเนี่ยเป็นแหล่ง gambling scammer
ครับ
ซึ่งทั่วโลกยุโรปเนี่ยเขาเคยประกาศแล้ว คุณจี้ไปจี้แผลต่อเลยตรงนี้ มันจะวิ่งยังไงครับทีนี้
ครับ
ใช่ไหมครับ แต่คุณปล่อยให้เขานำอีกแล้วก็คือไปเสนอทรัมป์ได้
ดังนั้น ครับ
Nobel Peace Prize คุณรู้ไหมว่ามันปิดเวลาเสนอตั้งแต่ 31 มกราคม
อ๋อ
แต่ฮุนเซนมันเก่งไหมครับมันสร้างประเด็นขึ้นมาใหม่ มันปิดไปแล้ว
อืม
เขาจะพิจารณาเนี่ยในเดือนกันยาและเสร็จสิ้นในเดือนกันยาและตุลาเขาก็จะประกาศ ตอนนี้เขาไม่รับแล้วทรัมป์เนี่ยปีนี้เข้าก็เข้าไม่ได้
อ๋อ
แต่คุณเห็นลูกเล่นเขาไหม
คือสร้างประเด็นเพื่อเอาใจสหรัฐเหรอคะ
อืม
ถูกต้องและเป็นข่าวไหม
อืมเป็นค่ะ
และประเทศไทยก็เล่นตามข่าวเขาด้วยใช่ไหมครับ
อืมครับ
แต่ถ้าคุณ ดูไทม์ไลน์ทั้งหมดเนี่ย มันจะมีปัญหาตรงนี้แหละครับว่าเขาเก่ง คราวนี้ถ้าเราตั้งตัวได้ทัน
ค่ะ
ต่อไปนี้เนี่ยเราต้องดูแล้ว หนึ่งไทม์ไลน์ทั้งหมดในอนาคตจะเป็นยังไงอย่างที่คุณสำราญถามผมว่า
ครับ
ในอนาคตองค์กรก็ดีในต่างประเทศเราจะเดินมาอย่างไร ในประเทศเราจะทำอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นชายแดนที่เราจะลากลวดหนามหรือเราจะทำยังไงกับปราสาททั้งหลายเราจะกั้นรั้วหรือเราจะทำยังไง และชายแดน เราวางแผนให้เรียบร้อยว่าเราจะเปิดหรือจะปิดแดนเราจะเอากันยังไง ผมคิดว่าเราลีดได้ว่าตรงนี้คือสิ่งที่ คนกัมพูชาร้อน เราหยิบตรงนี้ขึ้นมาแล้วให้มันเป็นวาระที่ทำให้เขาต้องพูด
อืม
ที่เราก็จะต้องพูดถึง
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าเราเนี่ยมองไปข้างหน้าว่าเราจะมีการประชุมอะไรในต่างประเทศในช่วงต่อจากนี้ นอกจาก GBC เราก็ไล่ตาม GBC เข้าไปแต่มันจะมีอะไรต่อไปในอนาคตผมคิดว่ากระทรวงการต่างประเทศเขารู้ดีว่าในโลกนี้จะมีการประชุมอะไร และใคร
โอเคครับ
ควรจะต้องไปทำหน้าที่ เช่น ประธานสภาประธานวุฒิสภาหรือรัฐมนตรีที่จะไปประชุมเรื่อง สุขภาพเรื่องอะไรต่ออะไรหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดได้ไหม
ครับครับ
แต่นี่เราโอเคเราไปประชุมเรื่องสุขภาพเราก็พูดเรื่องสุขภาพเฉยๆ เราหยิบเอาไอ้ปัญหาเรื่องพวกนี้เข้าไปสอดแทรก ในที่ประชุม คุณก็จะมองเห็นว่าถ้าเรา
ครับ
รู้จักวางแผน ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นและใครต้องทำ ทีนี้โจทย์ถัดไปเราต้องมีในสมองว่า แล้วเราจะทำในรูปแบบไหน
ครับครับ โอเคอาจารย์ครับ
ฟอร์มที่เราจะทำ ถูกไหมครับ
ชัดเจนชัดเจนชัดเจนอาจารย์ครับ
และสุดท้าย เราต้องการ target group คือใคร
ครับ
target คือใครในต่างประเทศ
ครับ
ไม่ใช่ เราไปซื้อโฆษณาที่ตึกในนิวยอร์กแล้วเราก็ดีใจว่ามีธงชาติขึ้นเฉยๆ เราภูมิใจเองแต่ฝรั่งมันมองแล้วมันรู้สึกอะไรมันได้ target group ไหมตรงนี้ และการสื่ออย่างนี้ใช่หรือเปล่า
ครับ
เราเพราะ มอง target group บุคคลเป้าหมายที่เราต้องการสื่อ และสื่ออะไร
ครับ
สุดท้ายจริงๆคุณผมเห็นคุณทำท่า
ครับครับครับ
ครับบ่อยๆคุณกำลังเร่งผมไม่เลิกแล้ว คือคุณต้องทำงานเป็นทีม ตอนนี้คุณเห็นไหมกระจายกระจายหมดเลย
สำคัญ ใช่ใช่เห็นด้วย
วราวุธก็พูดไปทางนึงคนนู้นก็พูดไปทางถ้าคุณไม่ประสานกันเป็นทีมและไม่นึกว่าคุณจะต้องวางอเจนดา ถ้าคุณทำงานเป็นทีมเห็นเขากำลังจะทำงานเป็นทีมแต่คุณตามแก้ตามให้ความจริงเฉยๆไม่พอ
โอเค
ต้องคิดในประเด็นที่ผมพูดด้วย
ครับขอบพระคุณอาจารย์เจิมครับแม่มี
นะครับ
keyword หลายอัน
ครับ
น่าสนใจทีเดียวขอบพระคุณมากครับโอกาสหน้ารบกวนใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองนะคะ
เห็นภาพเห็นภาพนะครับ
เราต้องเปิดเกมรุกบ้างหนึ่งในนั้นคือต้องฟ้องฮุนเซนและฮุนมาเน็ตในข้อหาอาชญากรสงคราม
คือต้องวางธงสักเรื่องแล้วกัดอย่าปล่อย
มิวเห็นด้วยนะ
เรื่องอาชญากรรมสงครามเรื่องอะไรนะศพอย่างเนี้ย
ค่ะ
เล่นเล่นเล่นจริง
จริงๆอยากรู้ด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยความที่เวลาจำกัดว่า รัฐบาลเราปรับตอนนี้มันทันหรือเปล่าพี่สำราญมันช้าไปไหม
ผมว่า ก็ยังไม่สายนะ
ยังทันใช่ไหม
ยังทันอยู่
อ่ะเอาละค่ะช่วงนี้ก่อนที่จะไปพักเบรกกันนะคะ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ๊ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ